ลุงกับป้าแบ็คแพ็ครอบโลกค่ะ เราจะไปตามถนนราชดำเนินนอกไปเรื่อยๆนะคะ ถัดจากกองบัญชาการกองทัพไทย ก็จะเป็นองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ กระทรวงเกษตรค่ะ จะสัมภาษณ์นะคะ
อ๋อค่ะ
แนะนำชื่อค่ะ
อ๋อ พี่แหม่มนะคะรัตนราศีกระจายศรีเป็นอยู่หัวหน้าส่วนประชาสัมพันธ์ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
ค่ะชื่อ ค่ะ
หน่วยงานเราจะขึ้นกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ขึ้นกับกระทรวงเกษตร แต่พอมาตั้งกระทรวงทรัพย์ เราก็เลยถูกโอนย้ายไปขึ้นกับกระทรวงทรัพย์ ก็ หกสิบแปด ปีแล้วนะคะ ที่เราดูแลป่าสัก
อ๋อ
เราเป็นสเป็นเอ่อหน่วยงานที่ดูแลป่าเศรษฐกิจหมายถึงป่าที่เราปลูกแล้วเราก็ตัดตามขั้นตอน
ค่ะ
ค่ะ อย่างอย่างบางทีชาวบ้านอาจจะไปตัดแต่ไม่ปลูกแต่ของเราเนี่ยจะปลูกแล้วก็ตัดตัดแล้วก็ปลูก
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยดูแลมา หกสิบแปด ปี ก็ภาคภูมิใจนะคะที่อยู่หน่วยงานนี้เพราะเราสร้างออกซิเจนให้กับโลกอย่างมหาศาล
ค่ะ เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะ
แล้วด้านนู้นเป็นอะไรคะ
ด้านนู้นนี่กองทัพบกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนั้นสำนักงานสหประชาชาติ ตรงนี้จะเป็นถนนประวัติศาสตร์ตลอดเวลา
ค่ะ
เออค่ะ
ก็ขอบคุณพี่แหม่มมากนะคะ
ค่ะ
ที่มาเป็นวิทยากรให้กับแบ็คลุงกับป้าแบ็คแพ็ครอบโลกค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โอ้นี่ backpack รอบโลกเลยเหรอคะ
เวทีราชดำเนินค่ะ ตรงนี้เป็นสนามมวยค่ะ เมื่อก่อนนี้จะมีคู่กันอยู่สองเวทีค่ะ ตรงนี้จะเรียกว่าวิกแอร์ค่ะ วิกก็ที่เหมือนเขาพูดว่าวิกหนังหรือโรงหนังอะไรอย่างนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะติดส่วนนี้ติดแอร์ค่ะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งไม่ได้ติดแอร์เป็นหลังคาสังกะสี ตรงนั้นเป็นเวทีมวยลุมพินี ซึ่งตอนนี้หมดสัญญาเช่าได้ย้ายไปแล้วค่ะ เวทีมวยราชดำเนินอยู่ถัดจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ค่ะ ก็อยู่บนถนนราชดำเนินนอกนี่แหละค่ะ แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นกองทัพบกค่ะ สำหรับเวทีลุมพินีนะคะ ย้ายไปอยู่ที่ถนนรามอินทราค่ะ
หนึ่งสองสาม
ถัดจากเวทีมวยราชดำเนินค่ะ ก็จะเป็นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ ซึ่งด้านตรงข้ามก็ยังคงเป็นกองทัพบกอยู่เหมือนเดิม กระทรวงคมนาคมค่ะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ค่ะ แต่เดิมเป็นกองการทำถนนค่ะ แล้วก็พัฒนามาเป็นกระทรวงคมนาคมค่ะ ปัจจุบันอ่านว่าคมนาคมค่ะ สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อย นะคะ กระทรวงคมนาคมนะคะ ก็จะอยู่ข้ามจากแยกมาค่ะ ข้ามจากแยกกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามาค่ะ น่าจะเป็นถนนราชดำเนินนอกนะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับกระทรวงคมนาคมก็จะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ โรงเรียนแผนที่ทหารค่ะ กรมแผนที่ทหารนะคะ แล้วก็โรงเรียนนี้ก็จะอยู่รั้วเดียวกันกับกองทัพบกค่ะ แล้วในรั้วของกองทัพบกก็จะมีโรงเรียนนายร้อยด้วยค่ะ ตรงข้ามก็จะเป็นกระทรวงคมนาคม ถนนที่ยืนอยู่นี่คือถนนราชดำเนินนอกนะคะ ขวามือก็จะไปสะพานพระรามแปดค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะไปเยาวราช กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ ถัดจากตรงนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมค่ะ ตรง ตรงข้ามกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะเป็นกระทรวงคมนาคมค่ะถัดจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เป็นสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมค่ะ อยู่ในรั้วเดียวกันกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ลุงกับป้าแบ็คแพ็ครอบโลกค่ะ